สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะพี่เอกจะแนะนำแอปขุดเหรียญ ARE Mining เห็นที่หน้าจอใช่ไหม กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ เข้าที่เว็บนี้เลยนะครับผม เอ อาร์ ซี เอ อาร์ อี นะครับ mining dot app นะครับผม แล้วก็ sign in ด้วย Google นะครับผม ด้วยอีเมล Google นะครับผม แล้วก็มาที่อันนี้หน้าแรกนะ นี่หน้าแรก หน้าแรกไม่มีอะไร แล้วก็ทีม ทีมนี่คือเป็นผู้ก่อตั้งแอปนะครับ อ่านประวัติได้ อ่านประวัติได้นะครับ ผู้ก่อตั้ง นะครับ ซี อี โอ นะครับ และผู้เชี่ยวชาญนะครับผม เข้าไปอ่านได้ แล้วก็ Mining ดูตรงเมนูด้านล่างเนาะ Mining รองรับภาษาไทยด้วยนะ เลือกภาษาตรงนี้ นี่ แล้วก็เลือกภาษาไทย ระบบ Google ก็จะแปลให้นะครับผม คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เราสามารถขุดฟรีได้ทุกวันนะ รับ BTC ฟรีหนึ่งวันนะ นี่ อ่ะ ซื้อเลย เนี่ย มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าเกิดเราแปลเนาะ ใจ อ่ะ เราก็เราเลือกตรงนี้ เลือกหนึ่ง อ่า แล้วก็เลือกจากความสมดุล อ่า เราก็กดส่งเลย เนี่ย เรียบร้อย ขุดได้ทุกวันนะครับ วันละเท่านี้ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสองศูนย์ อันนี้คือเราได้ทุกวันเท่านี้ ขุดทุกวัน ขุดฟรีนะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็มากด Dashboard ดูเมนูด้านล่างเนาะ Dashboard นี่ เห็นไหม ตัวเลขมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ที่เราขุดอยู่ เห็นไหม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เห็นไหม มันจะขุดให้เราไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ขุดไปเรื่อยๆ ครับ พี่เอกยังไม่ได้ ผู้แนะนำยังไม่มีเนาะ ก็สมัครที่ลิงก์พี่เอกได้เลยนะครับ ดูว่ามันขุดอยู่ไหม นี่ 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 ตรงนี้มันแสดงอยู่ว่าเราขุดอยู่นะ ตัวเลขมันก็จะวิ่งอยู่ เห็นไหม อืม นี่พี่เอกขุดมา นี่คือรายได้ที่พี่เอกได้นะ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เหรียญ ตอนนี้นะ ขุดมาได้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เหรียญแล้วนะ ถ้าเป็นบิตคอยน์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสี่สี่ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย มันจะขุดไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มไปทุกๆวันนะ ทีนี้เราขุดฟรี อืม เราขุดฟรี มาดูตรงนี้ บี ที ซี Wallet อ่า เราเข้าไปดู อืม อันนี้ ที่เรากำลังขุดอยู่นะ อ่า นี่ โอเค นี่ ผู้แนะนำนะครับ สามารถสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีนะครับผม อ่า สำหรับ สำหรับเพื่อนๆที่มีทุน มีทุนนะ เริ่มต้น เริ่มต้นที่ นิวบี้ นะ สิบห้า เหรียญต่อวัน เนี่ย หนึ่งวันนะ หนึ่งวัน คาดการ คาดการว่าจะได้นะ ห้าสิบเจ็ด เหรียญ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก บี ที ซี อ่า เดี๋ยวพี่เอกจะลงทุนนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อน ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่ สิบห้า เหรียญก็ตอนนี้มัน สามสิบสอง ใช่ไหม อืม สามสิบสอง สิบห้า คูณสามสิบสอง เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบบาท อืม อ่า ลงทุน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกจะลงทุนนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ขุดฟรีมานะ ได้หนึ่งเหรียญกว่าแล้ว ถ้าสายฟรีก็คือขุดฟรีไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ชวนเพื่อน แนะนำเพื่อน มาขุดด้วยกันนะ ช่วยกันขุด ช่วยกันขุดนะครับผม เนี่ยจะมีคอมมิชชั่นเนาะ My Commission กระเป๋า ยู เอส ดี ที Wallet นะ ต้องเป็นฟังก์ชัน ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะ ที อาร์ ซี ยี่สิบ อืม ก็ต้อง เข้าไป เนี่ย เข้าไป Bitkub หรือว่า Binance ก็ได้นะ เข้าไป Binance ก็ได้ แล้วก็ไปหา ไปซื้อก่อน ไปซื้อก่อน ฝากเงินเข้า Binance เสร็จใช่ไหม แล้วก็เราก็ มีเหรียญ ยู เอส ดี ที อ่า แล้วก็ เอา ลิงก์ address ไปไว้ที่โน่นนะ เดี๋ยววันหลังพี่เอกจะทำคลิปมาสอน โอเค วันนี้แต่เพียงเท่านี้เนาะ โอเค นะฮะ อืม โอเคนะครับ ปีกก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็ พอทำได้ พอทำได้นะ อันนี้ก็คือเก็บรายวันไปก่อน ฟรี โอเค แล้วเจอกันครับ